สวัสดีครับผมเอิร์กจาก Farmlux Guppy นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำสายพันธุ์ปลานะครับผมแต่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ปลาที่เลี้ยงง่ายเหมาะกับมือใหม่นะครับผมการดูแลง่ายแล้วก็ค่อนข้างอึดถึกทนนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะมีสายพันธุ์ไหนบ้างนะครับผมที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะมาเริ่มมาที่สายพันธุ์แรกเลยนะครับผมสายพันธุ์แรกนี่ก็จะเป็นสายพันธุ์ตาดำนะจะเป็น Red Rose นะครับผม Red Rose ก็คือหางเขาจะเป็นกุหลาบนะมันจะไม่ได้เป็นหางใหญ่ คือหางเขาเนี่ยตรงหางทั้งกระโดงเนี่ยมันจะพับเหมือนเป็นกุหลาบนะครับผมเขาก็เลยเรียกกันว่า Red Rose นะครับผมแล้วก็ไอสายพันธุ์เนี้ยมันค่อนข้างเลี้ยงดูง่ายนะครับผมสำหรับผมแบบช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันจะไม่ค่อยร่วง หรือว่าหน้าหนาวก็ตามอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างทนนะอันนี้จากส่วนตัวนะครับผม Red Rose นี่จะอยู่คู่ละ400 บาทนะครับสายพันธุ์ต่อมาอันนี้ก็จะเป็น Moscow Black นะผมอย่างที่เพื่อนๆรู้กันเนอะเขาก็จะอึดถึกทนเนี่ย เหมือนลักษณะของเขาเลยนะคือดำๆมืดๆถึกๆเนี่ย สายพันธุ์นี้ก็เลี้ยงง่ายนะครับผมแล้วส่วนตัวผมเนี่ย นับว่าเป็นปลาดำอ่ะสายพันธุ์นี้ที่ผมรู้สึกชอบมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าหางเขาก็ใหญ่กระโดงเขาก็ใหญ่นะครับผมแล้วก็เลี้ยงดูง่ายอีกต่างหากเนี่ยโซนที่ผมถ่ายเพื่อนๆเนี่ยโซนเนี้ย ทั้งโซนนี้จะโดนแดดเต็มๆเลยนะครับผมในช่วงเวลาบ่ายๆเนี่ยน้องเขาก็ยังแข็งแรงดีนะครับผม ก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาเลี้ยงดูค่อนข้างง่ายนะครับผมแต่ง่ายในที่ของผมอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าโอ้มันจะไปแบบบุกน้ำลุยไฟได้นะผมมันก็จะต้องมีวิธีการดูแลเขาเหมือนกันนะผมแต่ว่าอันเนี้ย มันดูแลง่ายกว่าพวก albino ทั้งหลายนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะคู่ละ400ของที่ฟาร์มเราอ่ะส่วนใหญ่เลยอ่ะถ้าไม่ได้พิเศษอะไรอ่ะเราจะเริ่มต้นที่400 บาทนะครับผม ต่อมานะครับผมมันก็จะเป็นสายพันธุ์ Half Black นะครับผม Half Black Blue เนี่ย ผมจัดอยู่ให้มันอยู่ในหมวดเดียวกับแบบว่า Moscow Black เลยนะครับผมในด้านความแข็งแรงนะเพราะว่า สายพันธุ์เนี้ยคือเขาเรียกอะไรไม่ค่อยสร้างปัญหาให้กับผู้เลี้ยงสักเท่าไหร่นะเพราะว่า ถ้าแบบมันไม่ได้เจอแบบสภาพแวดล้อมที่มันไม่ดีจริงๆอ่ะพวกเนี้ยคือตายยากมากนะครับผมแล้วก็ป่วยยากมากด้วย แล้วก็พวกสายพันธุ์ที่ผมแนะนำในวันนี้มันจะเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังอยากจะเริ่มเลี้ยงปลาแต่ว่าไม่อยากจะ ดูแลอะไรมากแล้วก็ไม่ได้อยากจะแบบว่า กลัวเขาป่วยกลัวเขาตายอะไรพวกนี้อันนี้เป็นแบบว่าพวกสายพันธุ์ที่เริ่มต้นได้ง่ายนะครับผม แต่ที่ผมบอกว่าง่ายในวันนี้มันไม่ได้หมายความว่าเราจะเลี้ยงทิ้งๆขว้างๆอันนี้มันไม่ใช่นะมันไม่ได้เหมือนหางนกยูงทั่วไปมันก็จะต้องมีวิธีการจัดการวิธีการดูแลเขาในระดับหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Half Black Blue อีกตู้หนึ่งนะครับผม Half Black Blue ก็คู่ละ400เหมือนกันนะครับผม ก็คือไซส์เขาจะค่อนข้างใหญ่นะครับ หางใหญ่สีเป็นน้ำเงินเข้มๆนะ แล้วก็ถัดมานี่ตู้ข้างๆอันนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เลี้ยงง่ายมากๆนะครับ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ short body เนาะเราจะเรียกว่า Yellow Red Grass Belly Short Body นะครับผมลักษณะก็คือตัวสั้นท้องใสนะครับผม แล้วก็ตัวผู้เนี่ยจะมีลายตรงข้างลำตัวนะครับ อันนี้ดูแลง่ายดูท้องง่ายด้วยนะครับผมคู่ละ400เช่นกันนะ อันนี้ก็จะเหมือนกับไอตัว Yellow Red เมื่อกี้นะ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็น Gold นะครับผม Gold ก็คือสีทองนะ มันจะไม่มีลายข้างตัว เขาจะเด่นตรงที่สีเหลืองทองอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้จะอยู่ที่คู่ละ500 บาทนะครับผม เป็นสายพันธุ์แบบว่าที่มาใหม่ในช่วงนี้นะครับ เป็น short body เหมือนกันนะครับผม อันนี้ผมก็มีอยู่แค่ไม่กี่คู่แล้วนะครับ ถัดมาตอนนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เลี้ยงง่ายแล้วก็สวยมากเลยนะครับสำหรับผมก็คือ Red Dragon นะครับผม สายพันธุ์นี้มันจะพิเศษตรงที่ คือเขาอ่ะจะเด่นเรื่องกระโดงแล้วก็หาง ที่เป็น half moon half moon คืออะไร half moon คือหางครึ่งพระจันทร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปข้างล่างให้ดูนะ คือหางเขาอ่ะมันจะเป็นครึ่งพระจันทร์มันจะไม่ได้บานใหญ่เหมือนพวก full red blue tail อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องความเลี้ยงง่ายเนี่ยผมการันตีเลยว่าสายพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายนะครับผม แล้วตัวเมียเขาอะใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Red Dragon อีกตู้หนึ่งนะครับผมจะชัดกว่าตู้เมื่อกี้นิดนึงเห็นไหมหางเขามันจะดูเป็น half moon เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยหาง half moon แล้วก็มีหูหน่อยนึงที่เป็นดำๆแล้วก็กระโดงข้างบนตั้งๆ อันนี้คู่ละ400นะครับ บอกเลยว่าสายพันธุ์นี้สวยนะครับผมล็อตนี้ที่ได้มานี่สวยมากเลยนะครับผม แล้วก็ที่ผมบอกว่าตัวเมียใหญ่ นี่มาดูตัวเมียตรงนี้กันอยู่ข้างล่าง นี่ด้านในเลยนี่ ตัวเมียเบ้งๆเลยนะครับ ด้านในใหญ่ๆเลย นี่นะเห็นไหม เนี่ยตัวเมียเขาก็จะลักษณะเดียวกันนะครับผมก็คือ หางจะเป็น half moon ครึ่งหลังนะครับผมแล้วก็ข้างบนก็จะกระโดงจะตั้งๆนิดนึงนะครับ อย่างตัวนี้นี่ เห็นไหมนี่ชัดๆเลย half moon เห็น นี่คู่ละ400เท่านั้นนะครับผม Red Dragon นี่ผมเหลืออยู่แค่ 5-6 คู่ได้นะผมจากที่เห็นเพราะว่ามีลูกค้าบางท่านจองไว้แล้วนะครับ ตู้นี้นะครับก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับผมที่ผมรู้สึกชอบหางและสีเขามากเลยนะครับ คือเหมาะอยู่ในทุกสภาพแวดล้อมเลยนะทั้ง อ่างบัวหรือจะเป็นตู้ปลาอย่างเงี้ยก็คือสวยนะครับผมแล้วก็เลี้ยงดูง่ายนะครับผมอันนี้คือ Lazuli Blue เดี๋ยวผมจะพยายามขึ้นคลิปให้นะครับผม นี่เห็นไหม เนี่ยนี่คือหางของเขานะครับ หางใหญ่แล้วก็จะเป็นน้ำเงินแบบว่าฟ้าน้ำเงินแบบประกายประกายแบบนี้เลยนะครับผม นี่ ชุดนี้คู่ละ400เหมือนกันนะครับ Lazuli Blue นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผมที่เลี้ยงง่ายนะครับผมก็เป็นปลาตาดำเหมือนกันนะ อันนี้คือเขาเรียกว่า Red Red นะครับผม จุดเด่นๆเลยก็คือลายทั้งตัวแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็หางเป็นสีแดงนะ อันนี้ก็คู่ละ400 บาทเหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวพอเขาโตเต็มวัยนะหางมันจะบานใหญ่กว่านี้อีกนะครับผม พอมันเป็นปลาตาดำอ่ะมันก็จะเลี้ยงดูค่อนข้างง่ายนะครับผมเราไม่ต้องไป อะไรกับเขามากนะครับผมแค่แบบว่า จัดการสถานที่อาหารอุณหภูมิน้ำอะไรเงี้ยให้มันอยู่ในสิ่งที่เหมาะสมนะครับเห็นไหมดูความแข็งแรงของเขา ก็สำหรับคลิปแนะนำสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายนะครับผมก็จะประมาณเท่านี้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่แบบว่ายังกล้าๆกลัวๆที่จะเลี้ยงแต่ว่าอยากเลี้ยงเนี่ยสามารถทักมาสอบถามได้หรือว่าย้อนดูจาก YouTube ที่ผมทำไปเนี่ยมันก็จะมีวิธีการเลี้ยงเนี่ยอธิบายไปคร่าวๆแล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาดูปลาตัวจริงอ่ะของที่ฟาร์มเราอ่ะอยู่ บางนานะกาญจนาภิเษก47 อยู่ห่างจากเมกะบางนาเนี่ยประมาณ10 นาทีนะครับผมแต่ว่ามันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นเลียบด่วนนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ฝากไว้คือ ของผมอ่ะมันจะไม่ได้เป็นร้านนะครับผมมันจะเป็นอยู่ในหมู่บ้านเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเข้ามาถ้าไม่อยากวืดอ่ะอยากให้แนะนำว่าโทรนัดก่อนนะครับผมเบอร์ผมจะอยู่ใน Google Map เลยนะครับผมหรือว่าทักมาทางเพจได้นะครับผมตอนเนี้ยสายพันธุ์เราอ่ะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมถ้าสมมุติว่าอยากได้สายพันธุ์อะไรทักมาถามในเพจได้แล้วก็ผมจะส่งพวกวิดีโอกับชาร์ตให้ถ้าอยากจะเลือกก็มาเลือกได้ที่หน้าฟาร์มนะผมอยากให้จัดส่งผมก็ส่งได้ทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็ช่วงหน้าร้อนเนี่ยเราอ่ะก็จะมีการวิธีการแพ็คที่เขาเรียกว่านะ ทำให้อุณหภูมิในกล่องอ่ะไม่ร้อนมากแล้วก็ปลาไปถึงลูกค้ายังไม่ตายนะครับผมก็ไม่ต้องห่วงตรงเรื่องนี้นะครับแต่ว่าถ้าในกรณีที่โอเคแหละมันมีป่วยมีตายเนื่องจากสภาพอากาศร้อนเนี่ยทางเราเคลมให้ 100% นะครับผมไม่ต้องห่วงตรงนี้เลยก็คือเรียกง่ายว่าจ่ายปุ๊บคุณลูกค้าได้รับปลาแน่นอนนะครับผม ก็ฝากฟาร์มของเราด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ